อนุโลมปัจจยาการสิบสองชาติเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดชรามรณะ ใช้ชาติ การเกิด เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดชรามรณะ ความแก่และความตาย ครับนี่คือหลักการสำคัญในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นหลักแห่งการเกิดขึ้นพร้อมกันของเหตุปัจจัย ในหลักปฏิจจสมุปบาทนั้นความสัมพันธ์ระหว่างชาติและชรามรณะเป็นลำดับที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ตามลำดับ ดอกจันเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ หมายความว่าเมื่อมีการเกิด ไม่ว่าจะเป็นการเกิดทางกายภาพ หรือการเกิดขึ้นของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ย่อมมีความแก่และความตายตามมาเป็นธรรมดา การเกิดเป็นเงื่อนไขให้เกิดความเสื่อมสลายในที่สุด ความหมายของชาติ ในทางพุทธศาสนาคำว่า ชาติ ในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การเกิดของสิ่งมีชีวิตจากท้องแม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งอาจหมายถึง ดอกจันการเกิดทางกายภาพ การอุบัติขึ้นของขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในภพใหม่ซึ่งนำไปสู่ความแก่และความตายในที่สุดดอกจันการเกิดขึ้นของจิต การเกิดขึ้นของความรู้สึกการปรุงแต่งหรือการยึดถือในใจในแต่ละขณะจิต ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ดอกจันการเกิดของอัตตาตัวตน การยึดมั่นถือมั่นว่ามี ตัวเรา หรือของเรา ซึ่งนำไปสู่การปรุงแต่งและทุกข์ต่างๆ ดังนั้นเมื่อมีการเกิด ชาติ ไม่ว่าในแง่มุมใดก็ตามย่อมนำไปสู่การเผชิญกับความแก่ ชรา และความตาย มรณะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองทุกข์ทั้งปวงตามหลักอริยสัจสี่ครับ ชรามรณะ อ่านว่าชรามรณะ เป็นคำภาษาบาลีสันสกฤตหมายถึงความแก่และความตายโดย ดอกจันชรา จาร่า หมายถึงความแก่หรือความเสื่อมโทรมของร่างกายและอินทรีย์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาเช่น ดอกจันฟันหลุดดอกจันผมหงอกดอกจันหนังเหี่ยวย่นดอกจันความเสื่อมถอยของพละกำลังดอกจันความแก่ง่อมของอวัยวะรับรู้ต่างๆเช่นตาหูดอกจันความเสื่อมของอายุขัยดอกจันมรณะ มารานาหมายถึงความตายซึ่งคือการสิ้นสุดลงของชีวิตการแตกดับของขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การดับไปของชีวิตินทรีย์การทอดทิ้งร่างกายหรือการทำกาละ การตาย ชรามรณะในหลักพระพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาชรามรณะถือเป็นสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งปวงที่เกิดมาแล้ว และเป็นหนึ่งในทุกข์ที่พระพุทธองค์ทรงสอนในอริยสัจสี่ว่า การเกิดก็เป็นทุกข์ การแก่ก็เป็นทุกข์ การเจ็บก็เป็นทุกข์ การตายก็เป็นทุกข์ นอกจากนี้ชรามรณะยังเป็นข้อสุดท้ายในหลัก ปฏิจจสมุปบาท Dependent Origination หรือหลักอริยสัจจากเหตุปัจจัย สิบสอง ประการซึ่งอธิบายถึงวงจรแห่งการเกิดขึ้นของทุกข์ ดอกจันเพราะมีชาติ การเกิด เป็นปัจจัยชรามรณะ ความแก่และความตาย จึงเกิดขึ้นหมายความว่าตราบใดที่ยังมีการเกิดตราบนั้นก็ย่อมต้องเผชิญกับความแก่และความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วย่อมต้องเสื่อมโทรมและดับไปเป็นธรรมดา การเข้าใจเรื่องชรามรณะจึงเป็นสิ่งสำคัญในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นเครื่องเตือนใจให้เห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต และเป็นแรงจูงใจให้ปฏิบัติธรรมเพื่อหลุดพ้นจากวงจรแห่งการเกิด แก่เจ็บตายหรือวัฏสงสารนั่นเอง ในภาษาไทยคำว่า ความชรา และ ความแก่ มักถูกใช้สลับกันไปมาจนบางครั้งก็ทำให้สับสน แต่ในทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ โดยเฉพาะด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยมีความหมายที่แตกต่างกันเล็กน้อยและสำคัญพอสมควรครับ ความแก่ aging ความแก่โดยทั่วไปหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิจนกระทั่งถึงวัยชรา เป็นการพัฒนาของสิ่งมีชีวิตจากวัยอ่อนเป็นวัยที่แก่ขึ้น ซึ่งรวมถึงการเจริญเติบโต การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาในทุกช่วงวัยดอกจันเน้นไปที่ กระบวนการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ดำเนินไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตดอกจันตัวอย่าง ผิวหนังเริ่มมีริ้วรอยผมเริ่มเปลี่ยนสีความสามารถในการมองเห็นหรือได้ยินลดลง ซึ่งเป็นสัญญาณของความแก่ที่เกิดขึ้นได้ในหลายช่วงวัย ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้น ความชรา Senescence Geriatric ความชราเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ หรือกล่าวคือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก่ Aging ที่เน้นไปที่การเสื่อมสภาพของเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ ในร่างกายอย่างต่อเนื่องและสะสมตามกาลเวลา ซึ่งส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายลดลง ทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดโรคต่างๆ ได้ง่ายขึ้น และในที่สุดก็นำไปสู่การเสียชีวิตดอกจันเน้นไปที่ การเสื่อมถอยการสึกหรอของระบบต่างๆ ในร่างกายที่เกิดจากการสะสมความเสียหายเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุดอกจันตัวอย่าง โรคอัลไซเมอร์โรคกระดูกพรุนโรคหัวใจหรือภาวะอื่น ๆ ที่มักพบในผู้สูงอายุและเป็นผลมาจากการเสื่อมสภาพของร่างกายในระดับเซลล์ สรุปความแตกต่างคุณสมบัติความแก่ Aging ความชรา Senescence Geriatric ช่วงเวลากระบวนการที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตายช่วงสุดท้ายของชีวิตที่ร่างกายเริ่มเสื่อมถอยอย่างชัดเจน ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการเจริญเติบโตการพัฒนาการเสื่อมถอยของเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ ผลลัพธ์ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามวัยระบบการทำงานของร่างกายลดลงเกิดโรคได้ง่ายขึ้นพูดง่ายๆ คือ ความแก่ เป็นคำที่กว้างกว่าครอบคลุมการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตตลอดช่วงชีวิต ส่วน ความชรา เป็นภาวะที่ร่างกายเข้าสู่ช่วงสุดท้ายขององค์การแก่ ที่มีการเสื่อมถอยอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นการดูแลสุขภาพและชะลอความชราจึงเป็นการพยายามรักษาสภาพการทำงานของเซลล์และอวัยวะต่างๆให้นานที่สุดเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยสูงอายุครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือเรื่องอื่นๆ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ในแง่ปกติทั่วไปเด็กๆจะไม่มี ความชรา ในความหมายขององค์การเสื่อมถอยของร่างกายตามวัยอย่างที่เกิดในผู้สูงอายุครับ แต่ก็มีประเด็นที่น่าพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ความแก่ เอจจิ้ง ในเด็กอย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้าว่า ความแก่คือกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิจนกระทั่งถึงวัยชรา ดังนั้นเด็กๆก็อยู่ในกระบวนการ แก่ ครับเพียงแต่เป็นการ แก่ ในแง่ขององค์การเจริญเติบโตและพัฒนาการ เช่น ดอกจันเซลล์เจริญเติบโตแบ่งตัวและพัฒนาการดอกจันร่างกายมีขนาดใหญ่ขึ้นดอกจันอวัยวะต่างๆพัฒนาและทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ขึ้นดอกจันสมองมีการเรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆนี่คือกระบวนการ เอจจิ้ง ที่เป็นไปในทางบวกหรือการพัฒนาเพื่อให้ร่างกายพร้อมสำหรับการดำรงชีวิต สอง ความชรา Senescence Geriatric ในเด็กโดยปกติแล้วเด็กไม่มีความชราครับ เพราะความชราคือการเสื่อมถอยของร่างกายที่เกิดขึ้นเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ อย่างไรก็ตามมีกรณีพิเศษที่เรียกว่า โรคแก่ก่อนวัย โปรเจเรีย หรือฮุชชินสันกิลฟอร์ดโปรเจเรียซินโดรม ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมที่หายากมาก ทำให้เด็กมีอาการแสดงออกเหมือนคนชราตั้งแต่อายุยังน้อยมาก เช่น ดอกจันผิวหนังเหี่ยวย่น ดอกจันผมร่วง ดอกจันมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อต่อดอกจันพัฒนาการทางร่างกายหยุดชะงัก ดอกจันมักเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดตั้งแต่อายุยังน้อย โดยเฉลี่ยประมาณ สิบสาม ปี ในกรณีนี้แม้จะเป็นเด็กแต่ร่างกายกลับมีภาวะ ความชราที่เป็นการเสื่อมถอยในระดับเซลล์และอวัยวะต่างๆคล้ายกับคนชรา สาม มรณะ เดท ในเด็กๆเด็กสามารถเผชิญกับ มรณะ หรือความตายได้ครับไม่ว่าจะเป็นจากสาเหตุต่างๆ เช่น ดอกจันโรคภัยไข้เจ็บ เช่นโรคมะเร็งในเด็กโรคติดเชื้อต่างๆ หรือโรคทางพันธุกรรมร้ายแรงดอกจันอุบัติเหตุ เช่นอุบัติเหตุทางรถยนต์การจมน้ำการตกจากที่สูงดอกจันโรคไหลตายในทารก Sudden Infant Death Syndrome เอส ไอ ดี เอส เป็นภาวะที่ทารกเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุขณะนอนหลับ มักเกิดในทารกอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีดอกจันความผิดปกติแต่กำเนิด ซึ่งอาจส่งผลให้เสียชีวิตในวัยเด็ก ดังนั้นโดยสรุปคือ ดอกจันความแก่ aging เด็กๆมีกระบวนการ แก่ ในแง่ขององค์การเจริญเติบโตและพัฒนาการดอกจันความชรา senescence โดยปกติไม่มีแต่มีโรคบางชนิด เช่นโปรเจเรีย ที่ทำให้เด็กแสดงอาการเหมือนคนชราดอกจันมรณะ death เด็กๆสามารถเสียชีวิตได้จากสาเหตุต่างๆ หวังว่าจะช่วยให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ คนเราไม่สามารถรู้เวลาชราและมรณะที่แน่นอนได้ครับการรู้เวลาชราและมรณะเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือความสามารถของมนุษย์ในปัจจุบัน แต่เราสามารถประเมินแนวโน้มและปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้ดังนี้ครับการรู้เวลาชราเราไม่สามารถบอกได้ว่า ฉันจะเริ่มชราอย่างแท้จริงตอนอายุ หกสิบห้า ปี สาม เดือน สิบ วัน ได้อย่างแม่นยำครับความชราเป็นกระบวนการต่อเนื่องและแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งพันธุกรรมการใช้ชีวิตสภาพแวดล้อมและสุขภาพโดยรวมดอกจันสัญญาณของความชรา เราจะสังเกตเห็นสัญญาณของความชราได้เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนและวัยสูงอายุ เช่นดอกจันริ้วรอยบนผิวหนังดอกจันผมหงอกหรือผมร่วงดอกจันความสามารถในการมองเห็นหรือได้ยินลดลงดอกจันเรี่ยวแรงถดถอยลงดอกจันความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังเพิ่มขึ้น เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ ดอกจันการประเมินทางชีวภาพ แม้จะยังไม่สามารถระบุเวลาที่แน่นอนได้ แต่ในทางวิทยาศาสตร์มีการศึกษาเรื่อง อายุทางชีวภาพ biological age ซึ่งพยายามประเมินอายุของเซลล์และอวัยวะต่างๆ ในร่างกายว่า แก่ไปแล้วกี่ปีเมื่อเทียบกับอายุจริงตามปฏิทิน ซึ่งอาจช่วยให้เรารู้แนวโน้มการเสื่อมถอยของร่างกายได้ดีขึ้นในอนาคต การรู้เวลามรณะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเราจะรู้เวลาเสียชีวิตที่แน่นอนครับ ความตายเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ และสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดด้วยสาเหตุใดก็ตามดอกจันการคาดการณ์ทางการแพทย์ แพทย์อาจสามารถให้การพยากรณ์โรค prognosis ได้ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง หรืออยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิต เช่นอาจบอกได้ว่าผู้ป่วยอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปี แต่ก็เป็นเพียงการประมาณการเท่านั้น ไม่ใช่การระบุเวลาที่แน่นอนดอกจันสถิติอายุขัยเฉลี่ย เรามีข้อมูลเกี่ยวกับอายุขัยเฉลี่ย life expectancy ของประชากรในแต่ละประเทศซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่บอกว่าคนส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะมีชีวิตอยู่ได้นานเท่าไหร่ แต่สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเสียชีวิตตามอายุขัยเฉลี่ยนั้นเสมอไปดอกจันปัจจัยเสี่ยง เราสามารถทราบปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ เช่นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปการมีโรคประจำตัวที่ไม่ได้รับการรักษาที่ดี อุบัติเหตุหรือการใช้ชีวิตที่เสี่ยงอันตราย แต่การรู้ปัจจัยเสี่ยงก็ไม่สามารถระบุ วันตาย ได้อยู่ดีครับสรุปโดยสรุปคือเราไม่สามารถรู้เวลาชราและมรณะที่แน่นอนได้ครับ ความชราเป็นกระบวนการที่ค่อยๆเกิดขึ้นและแตกต่างกันไปในแต่ละคน ส่วนความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้ได้ สิ่งที่เราทำได้คือใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด ดูแลสุขภาพกายและใจเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น และยอมรับความเป็นจริงที่ว่าชีวิตมีความไม่แน่นอนเสมอครับ